ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผม ตอนนี้เป็น EP ที่2ครับ ก็เราสำรวจ ไอ้บ้าน ผู้พิการก่อน แล้วค่อยเข้าไป ซ่อมแซม ก็ตัวนี้ก็เป็น รายที่ 2 กับ 3 แต่เขาอยู่บ้านหลังเดียวกันนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นคนในตำบลขมิ้นนะครับ เป็น นางกงใจวงศาโคตรก็อายุ 60 ปี แล้วก็เป็นนางเรืองชัย ฉายจรุงอายุ 65 ปีเป็นพี่น้องกัน ก็ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านว่าเป็นยังไงความต้องการเขาอะไรเราจะช่วยเหลือเขา ต่อไปยังไง ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ ว่าการทำงานของผมเนี่ย มันเป็นยังไง พี่น้องประชาชนได้รับผลประโยชน์ไหม คนไทยไม่ทิ้งกันครับ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในเลยครับผมไป
อืม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มา ดูบ้าน ความต้องการแม่นี่ อยากได้พื้นคอนกรีต
นะเชิญนะ
หรือเปล่า
จ้า
อยากได้พื้นคอนกรีตเนาะเวลาฝนตกเวลาอะไรนี่มัน
แม่ว่าหาโครงการเนี่ยหาจะเทแค่ อันห้องนี่ไปฮอดผู
จากตรงนั้นถึงตรงนี้
เฮ็ด ยกขึ้นนะยก ใส่อิฐสามก้อนแล้วก็อัดหินอัดดินเข้าแล้วก็เทพื้นนะ แล้วก็คอยอีกได้ห้องอีกหนึ่งห้องนึงที่ได้อยู่บ่
เราอยากได้ห้องเพิ่มอีกห้องนึง
จ้าพอได้ลบผล
ครับ
ลมมายานแท้
แล้วก็ เทพื้นแต่อยากแม่จะบอกยกสูงซ้ำเลยนะ
ซ้ำอันอิฐสามก้อน
โอ้ยสามก้อนพี่ไหนเสน่ห์พี่ไหน
อีกสามก้อน
ที่ระว่างอันชะแนนนี่นะจะเอาว่างซ้ำเก่ามันนี่แหละ หรือที่สูงขึ้นจักหน่อยก็เอา
เวลาคนย่างเข้าไปเนี่ยมันมีหูมีต่ำหมดไหม
บ่ย่างแล้วค่ะก็เข้ามาก็นั่งเลยแหละย่างไปยัง
เดี๋ยวก็เบิ่งก่อนว่ามันละได้ประมาณเลยแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีได้ฮอตอิฐสามก้อนได้บ้าง ก้อนหนึง
นี่สิเขาต่ำคนบ่
ก้อนหนึงสูงอยู่ได้ไหมเนี่ย
สองซะบ่ได้บ่สอง
เพราะว่ามัน ว่าเวลาเขาเอาดินเข้านี่เนาะมันได้เอารถไถ เข้านี่
เขาก็เอาเข้าทางนี้ก่อนจ้ะ
ถ้าตอนเข้าเอสนี่แม่เราไปอยู่ไส
ที่ไปอยู่นี้เฮือนหลวงตานี่ก็ป่วยคือกันแล้วขึ้นมา
บ่ หลวงตาขับป่วยบ่
หลวงตาก็ป่วยแล้วขึ้นมานอนอยู่ใกล้ๆหลานหลานกับพิการเพื่อทั้งสองน้องสาวก็ตั้งในก็คือกันฮะ
ครับ อ๋อ ไอ้นี
เอา
่
เฮาก็เฮ็ดข้างในซะก่อนแล้วจังเอาหินเข้า
ครับ แม่นี่นางเรืองชัยเนาะ
จ้า
ชายจรุงกับนาง
นางกงใจ
วงใจวงศาโคตรเป็นไอ้น้องเป็นเอ้ยน้องกันเลยบอกแม่
จ้าเป็นเอ้ยน้องกันสองเอ้ยน้อง
คือนามพูดนามสกุล
คนละนามสกุลนามสกุลผัวพอไปพอมัน
โอ้
วันนี้เราผัวตายต้องอยู่นำกันทุกคนคือบ่มีเฮือน
อืม อืม
อันนี้นามสกุลเดิมอันนี้วงศโคต้รฮะยายนี่นะนามสกุลผัว
โอ ครับ อืม ความต้องการคือจะได้ห้องเพิ่มอยู่ในนี่บ่แม่
ก็ จ้าเอาห้องเดียวนี้นะห้องทางหลังนี่ค่ะเบิ่งดูนี่ฮะ
ห้องในนี่บ่แม่
จ้านี่ละแค่กกเสาให้ละ
นี่เนาะ
จ้ามาละ บ่ได้ฮอตเครื่องซักผ้าดอกเอาแค่นี้แล้วพอได้รบลม
ก็คือ ถ้าเอ็ดห้องต่อไปแบบคือห้องนั้นเดี๋ยว เอ็ดเป็นการจากตรงนั้นมาตรงเนี้ย
เฮ็ด กันไปฮอดพุ่นอยู่บ่
อ๋อคือกันแบบห้องนั้นเลยกันแผงนี้กันแผงนี้
เออกันแค่กันแค่กกเสาหั่นนะ
ครับ
เออเอาแบบนั้นแหละ
เพราะพื้นนี้ ถ้าเกิดว่า มันยังมีใดนี่ยังมีใดฮอตพุ้นนี่ ที่สูงช่ำนี้ที่ให้มันเป็นระดับเดียวกันนี่ พอได้บ่แม่
เอา
นี่ให้มันเป็นระดับพื้นตัวนี้นะ
เฮ็ดเวลาเฮ็ดห้องเขาบ่
ครับว่าเฮากะ เฮาที่พื้นซะก่อนนะเพราะว่าปูนคิวเรื่องเดี๋ยวนี้มันกับ
เฮาก็ต้องเทพื้นบ่แล้วแม่บ่เฮ็ดระดับเดียวกับทางหน้าพี่แล้วเฮ็ดระดับเดียวกับทางหน้าพี่แล้ว
พัน พันกว่าบาทนะ เพราะถ้ามันได้ยกแล้วมันได้ยกเบิดแม่นบ่ทางเนื้อนี่ก็เลยได้ยก
ทางนั้นก็ยากมันดอกมันบ่เดือดร้อนปานใดทางนั้น
แม่สวัสดีครับ
ทางนั้นเพิ่นอยู่อันปกติแล้วอันนะฮะ
อยู่ อยู่มีฮ้อนบ่แม่ มีเปิดหน้าต่างเปิด
อันนั้นมันแดดเลยค่ะก็ปิดเข้ามา
อืม
ลุกก็บ่ได้
อืม
อัน เอาสูงกว่าตัวนั้นก็ได้อยู่หัวหน้าเขาเพิ่นปกติแล้วตัวนะฮะ
ครับตัวนี้
ยายละที่เอาระดับเดียวกันนะ
อืม
เพราะยายที่ได้คานเข้าไปยายก็ย่างอย่างบ่ได้จังมียายที่ได้คานเอาก็สิเฮ็ดต่ำเฮ็ดสูงกว่ากันนี่บ่ได้ขึ้นบ่ได้
อืม งั้นเดี๋ยวผมเบิ่งก่อนนะว่า คือบางเทื่อนี่มันอาจจะไม่ถึงตรงนี้มันอาจจะได้แค่ตรงนี้แบบนี้เนาะหรือเป็นล็อก สองล็อกนี้ยาวไปพุ้นแบบนี้นะ
จ้ะ
ก็คือเรา ทำเพื่อบรรเทาความ ไอ้นั่นก่อนนะเขาช่วยเหลือเบื้องต้นก่อนก็คือทำให้มันเป็นความเป็นอยู่ดีขึ้น
จ้ะ
ก็ มาแล้วมีได้ ตรงใจ100% แต่ <laughs> เฮากับพยายามซอยเหลือกันไปเนี่ยเนาะแม่เนาะ
งบเพิ่นก็บ่หลายปานใดแม่นบ่
ครับแม่นครับมันเท่ากับ มันเป็นงบที่มันมีหลายนะแม่มันแค่ เงิน20,000นะแม่มัน20,000มันถ้าเลยยกขึ้นสูงๆนี่เพื่อเราเอาที่ดินเก่าเพื่อเลยเอ็ดเอาที่แม่มันมีหลาย
เออ มีงบแค่20,000บ่
ครับมันได้เพราะว่ามันเป็นงบไอ้ของพัฒนา
อ๋อ
สังคมมนุษย์นะเขาให้ หลังละ20,000แบบนี้นะแม่
อืมบ่แม่น
ครับ
บ่ได้ร่วมกันบ่กับอบต
หืม ไม่ครับมันเราทำของงบของพัฒนาสังคมมนุษย์
บ่
แล้วสังคมเขาละโอนเงินเข้ามาให้อบตนี่20,000 บาท
อ๋อ
ให้อบตนี่ซื้อวัสดุ แต่เขาก็ซื้อวัสดุ แต่พวกแรงงานพวกอะไรเนี่ย เขาก็เอาคนในอบตมาช่วยเพราะว่าอยากให้ ไอ้ทางผู้สูงอายุผู้พิการเนี่ยได้รับผลประโยชน์มากที่สุด
จ้ะ
แต่ว่า ถ้าเกิดว่าเข้าไปยกสูงขนาดนั้นเนี่ยผมย่านเงิน20,000เนี่ยมันมีพอนะเพราะเพื่อละจ้างรถไถเพื่อละเอาดินเข้าเพื่อละพี่พื้นกัน
ยก ยกก็เฮาก็ เอาหินเอาดินใส่นี่ก็มันก็บ่สิบ่เปลืองปานใดแล้ววะ
ครับ ครับเดี๋ยวผมไป ก็เดี๋ยวผมก็ไปเบิ้งก่อนว่า
หินก็
เราพอจะ
หินนี่ก็เพิ่นกะให้ยันก็สิบ่เบิดหลายปานใด
ไอ้นั่นได้ไหม ครับก็มันเป็นห้องห้องนึงกะตัวนี้3 เมตรเนาะ3 เมตรตัวนั้น4 เมตร
อ่า
ก็เป็นเท่าไหร่เจ็ด
เอาเข้ามาบ่หลายก็เอาแค่นี้ก็ได้
เจ็ดก็สาม สี่ก็เจ็ด ครับ
นี่อันนี้คันบ่หลายก็เอาแค่นี้ก็ได้นี่แค่เก้าแม่นี่แล้วก็ขึ้นไปหัน
เอายาวๆออกมาแบบนี้เนาะเอาล็อกนี้เลยก็ได้หรือว่าสองล็อกนี้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
อ่า มัน
คันมันงบบ่หลายปานใด
หลวงตาทันเข้าแล้วบ่ครับ
แต่เข้าก็บ่ได้
ว้าว
ถ้าอันอพ
หลวงตามันยังเบิ่งมัวอยู่เอะเอะเอะ
ต เพิ่นพัด อพตเพิ่นก็ว่างบหลายอยู่แม่เอ้ย
อ่า
เฮ็ดได้หลายอยู่ดอก
มัน ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าเพราะว่า มันไม่ใช่งบอบตเพราะว่ามันเป็น
บัดอพตเนี่ยเพิ่นมาจุดผัด
งบตัวนี้มัน ใช่ครับอัน อบตนี่จะเป็นคนออกสำรวจเนาะ
มา
ออกสำรวจออกสำรวจแล้วก็
อ๋อ
ส่งเรื่องทำเรื่องของงบ พัฒนาสังคมอะนะแม่เพราะว่าแม่
จ้ะ
มัน แม่กินเบี้ยคนพิการ
จ้ะ
ครับก็ คือเขาก็จะออกมาดูความเป็นอยู่ว่า คนพิการผู้สูงอายุนี่มันเป็นยังไง ห้องน้ำห้องในนี่เป็นอะไรการนอนการที่เหลือนี่เขาสะดวกไหมอะไรแบบนี้แม่
โอ้ยก็แบบนี้ละ 3-4 ปีละ
อืมครับ ก็ยังว่าอยู่นอนข้างอันหม้อแหกแตกกระพวก
เออก็นอนแบบนี้แล้ว คันเอาไปไกลพัด
ยิบยับยาเนาะแม่เออ
ยิบเอาเองบ่ได้ ยามลูกบ่อยู่นี่ค่ะแม่ก็บ่พอช่วยเหลือตัวเองยิบนั่นยิบนี่เฮ็ด
ครับ อืม เป็น แม่นเพื่อสารหาเลี้ยงอะแม่
โตทางในเพิ่นสิบ่ได้จักเม็ดอันนะฮะ
อืมแม่เพิ่นก็นอนอยู่ในฮันเลย
ช่วยเหลือตัวเองบ่ได้
ครับ
ลูกให้แล้วลูกกูละคนลูกผู้นั้นเขาไปทำงานค่ำจังมาค่ำบ่ไปเขาบ่ได้กิน
อืม
ลูกแม่เขาก็ไปงานเดี๋ยวนี้เขาบ่ได้ไปไสลูกแม่เขาอยู่กับอยู่นี่แหละเบิ่งทั้งสอง
พอดูแล
แล้วผัดทางในผัดเอานั้นให้แน่อยากกินนั้นนี่แบบเฮ็ดไดค่ะ
อืมก็เลยมีคนเดียวที่หาเลี้ยง
แบบนี้ละเบ้อ หลานนั้นระเบ้อพอได้มาจุนเจือในจังไหนจังน้อยก็กินเงินเบี้ยยังชีพนี่แหละข้าวก็บ่มีซื้อข้าว
ครับ ครับ
กิโลข้าวยังกิน
อืม เอากัน
ไอ้นาก็บ่มี
ครับ
บ่มีอย่างจักอย่าง
เวลาฝนตกมันมีสาดบ่แม่นี่
พลาดอยู่แล้วก็มันลมมันก็เปียกว่าเราแล้วจะยังได้ห้องฮะ
<laughs> เออ
ทั้งยานเลยยังพายุกา
ครับแม่นอยู่เนาะพายุมัน อันนั้นเนาะ
เติ
ครับ
งเฮือนคือสิปืดนี่ทั้งเทิงทั้งใดก็ได้ มันถ้าบ่มีเงินซ่อมแซม
ครับแม่นอยู่เพราะว่าเขาก็หาคนเดียวเนาะคนหนึงก็ดูแล
ก็หันแล้ว
ที่จะได้มาเก็บเงินซ่อมแซมมันก็เป็นไปไม่ได้อะแม่
โอ้ยมันเป็นไปบ่ได้ละไอ้เอ้ย
ครับ
ก็สิกินแต่ละเดือนเพื่อหลานสิกินเดือนก็ ตั้งค่าไปค่าเที่ยวเด้เงินเดือนบัด 5-6,000น่ะ
แม่นอยู่ดอกครับ แม่น ครับเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ซื่อแม่
เฮ็ดงานอยู่ห้วยเดียก
โอ้ยเดียวเป็นโอ้เป็นลูกจ้างเขานี่บ่
หลานชายฮะลูกนางอันนี้แหละ เป็นลูกจ้าง
อืม
ลางเทื่อก็บ่มีงานก็บ่ได้ไป
เอาเขาจ้างเป็นมือบ่
จ้างไปรายวันนั่นแหละ
อ๋อแบบคล้าย
ได้ไปแล้วจังไรก็เบิดงบห้าบ่มีงบก็บ่ได้ไปนี่ฮะ
ๆโอ้คล้ายๆกับชลประทานจ้าง อ๋อนึกว่าเป็นลูกจ้างแบบลูกจ้างประจำของอันนั้นเลย
บ่ ได้แม่นลูกจ้างประจำประจำ
อืม
ชั่วคราวนี่แหละ พอแห้งก็บ่ได้เงินบางเทื่อก็ได้
ครับ
ก็เบิ่งไปนี่แหละก็นี่แหละไอ้เอ้ยบันอยู่บันเจ้าก็ได้
ครับ อ๋อเดี๋ยวผมเรียนฟ้าวอีกเรื่องแล้วก็อันนั้น เดี๋ยวปรึกษาเจ้านายว่ามัน เราเป็นแบบเรือนะเราไปเรามาแบบเรือแล้วเฮาเราพอละที่ละเอ็ด
คอระเพิ่นอีกเนี่ยบ่ได้
อ่า <laughs> โอ้ยใจก็จะเอ็ด
สองคนเนาะสองคน
เออ ใจก็จะเอ็ดให้มันดีไปแล้วแม่เอ้ยเดี๋ยวกะเดี๋ยว ผมลองไป
ทั้งสองคนนะก็พอได้ซอยเนี่ย
ครับเดี๋ยวผมลองเอ็ดอัน พอไปเป็นซองงบ
ลางเทื่อมันดีแล้วพันจะเอาน้องออกมานอนเย็นน้ำกันทางเนาะ
ใช่ครับแม่ มัน เดี๋ยวนี้มันเป็นบ้านหนึ่งหลังนะในนะมันเป็นบ้านหนึ่งหลังคือเขาอยู่ด้วยกันนะก็คือเดี๋ยวแต่ผมนี้ ละเอียดไปเป็นสองเรื่อง
เออ
ละเอียดไปเป็นสองเรื่อง
แต่ซาเพิ่นมาจดอาจจะเฮ็ดเป็นสองเรื่องอยู่
ครับ ก็เดี๋ยวเราก็ มันจังได้หลาย
โอ้ยซอยเดี๋ยวไอ้เออ
ครับ <laughs> ยกมือไหว้ผมแม่ว่าก็เป็นหน้าที่ผมอยู่แล้วนะ
นั่นล่ะ
เออเออเพราะนี่กะ
สงสารแน่
สักกะซ่อมสักกะเอ็ดของใหญ่ อยู่บ้านผ่านนี่แล้วไป
บ่
ว่างครับว่าง2-3 อาทิตย์เมื่อกี้นี้ละ
อันได้ยินอยู่อันเพิ่นสั่งมาเอาพ่อโตเพิ่นสั่งมาเฮือนทางหลังนี่แหละเบ้าใกล้สิมาแล้วละว่าซั่นใจเย็นๆเด้อ
ครับ อืม
เออมายามใดก็มาดอกบ่ได้เร่งเลยแล้วแต่เพิ่นดอกว่าแล้วแต่
อืม ครับ เพราะมันดีเลยเพื่อตำบลกบินนี่ว่าพวกอัน
กำหนดเพิ่นแบบ
แบบเฮือนคนจนนี่เขาก็ได้เนาะเฮือนคนจนนี่ก็เป็นร้อยหลังอ่ะแล้วก็เฮาปีนึงเฮาก็มาเอ็ดเฮือนคนพิการอีก มันก็
เขาบ่ได้ขอเป็นหลังอันนี้ขออันซ่อมแซมให้ซื่อๆบ่ได้เอาดอกเป็นหลังเป็นหยังก็ได้
ครับ เพราะว่าแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นหลังเนี่ยคือสภาพความเป็นอยู่เนี่ยมันต้องไอ้นั่นจริงๆนะแม่อันนี้คือแม่กันยังอันนั้นอยู่แต่ว่าถ้าเราปรับปรุงตรงนั้นตรงนี้ให้ คือมันหลบแดดหลบฝนมีเป็นอันตรายต่อผู้สูงอายุผู้พิการมันก็ดีเนาะ
เบิ่งแล้วก็คิดมึงแล้วภาษาผ้าอันนี้กังเวลาลูกมาเบิ่งเอาตับแม่
แม่นอยู่ดอกแม่เอ้ย
หดเขามันจะสิคานไปที่ใด ย้านแท้
ครับ เด็กอะ
โอ๊ยได้3-4 ปีแล้วก็ตอนย่างได้ของไอ้ยังบ่ได้ลบเอา
บ่ว่าหันย่างได้บ่แม่
ย่างได้อยู่แล้ว3 ปีที่ 4นี่แหละย่างบ่ได้ค่ะ
ก็อยู่ในนี้เลย
อยู่ในนี้เลยล่ะ
หมอว่าเป็นเพื่อกล้ามเนื้ออ่อนแรงบ่
กล้ามเนื้ออ่อนแรง มีแต่ล้ม
ของแม่เพิ่นทางเหนือนั่นเด้จ้ะ
ทั้งในพวกก็คือกันทั้งเบาหวานทั้งตัด
โอ้แต่ก่อนน่ะแม่
ตัดหยัง
ทั้งสองไอ้น้องกับแม่ก็ย่างได้ปกติบ่
เราย่างบ่ได้แต่แท้หากก็ว่างได้2 เดือนนี่แหละ
บ่
เจ้าก็ย่างจุกจังจะอยู่ตัดไม้คนเท้าน่ะ
เพราะตอนนั้นน่ะ ผมจื้อได้ว่าผมเข้ามาเอ็ดเฮือนพระราชทานอยู่แถวแถวนี้ล่ะ
อันเดียว
เออเฮือนพุ้น
เฮือนอันผู้ช่วยอันประนอม
ครับ เอออยู่แถวแถวซอยซอยเข้ามา
อันนี้แรงเฮือนอันนี้ไป
เออ
เออ
เพราะก็หลายปีแล้วล่ะตั้งแต่
หลายปีแล้วล่ะเขาเฮ็ดเป็นหลัง
ครับ เพราะว่ามันก็เป็นร้อยหลังเพราะว่าจื้อมีได้ แต่ว่าเข้ามาในซอยนี่นะ
แล้วก็
คิดว่ามี
แล้วก็ทิศบัตรให้อีกหลังนึง
ครับแม่นแม่นขึ้น
ยายอันนั้นฮะทิศห้องทิศบัตรฮะจะเฮ็ดได้เป็นหลังอันนั้น
ครับเขาไปในทุ่งในท่า
ที่แม่บ่ได้เป็นพิการก็ผัวก็ยังตะกี้ฮะก็พอได้อยู่ได้กินก็บ่ได้เดือดร้อนหยัง
อืม
อันนี้ระเบิดรถผัวก็บ่ตายใช่ก็บ่มีผู้หา
ครับแม่นอยู่ดอกเพราะว่า มันก็
หาข้าม
คนเรามันก็เท่าไปหน้าเลยแม่เนาะ
เท่าไปนำ
อืม
ที่เห็นเพิ่นได้ก็อันนั้นอยู่ดอกบ่ได้คิดว่าอยากได้พี่
แต่ใครอยู่ได้ยังได้รู้ได้หลานจูบ
ก็ใครอยู่ก็บอกก็นั่นแหละยามเขาใจหายเขาก็
ครับ มีบ่แม่
นี่คือเว้าเขาพันเฮาเว้าเขาพาว่าเฮาเว้าดู
อ๋อ
เฮ็ดบ่ได้ยังเว้าดูเขาก็ว่าแบบนี้ล่ะ
ครับ แล้วผมก็ว่าเราเข้าไปเอสเอกสารเนี่ยครับให้เราส่งเรื่องเข้าจังหวัดให้มันไวที่สุดเลยถ้าเขาตีคือเข้าไปรับเงินออกมาเขาก็ได้เข้ามาเอสเลย แต่ก็มีนา
คันสิมาเฮ็ดก็มาบอกซะก่อนเด้อ
ครับ
แม่สิได้เก็บเครื่องเมียนเครื่องเมียนของ
เพราะมีต้องอันนั้นก็ได้ แม่อยู่แบบนี้แหละ เดี๋ยวคนในอบตนะครับแล้วมายกเพื่อแม่เอง มันจะไม่ได้อันนั้น มันจะไม่ได้ยะญาติไอ้น้อง เพราะคนในอบตก็มีแต่วัยรุ่นยังหนุ่มยังนั้นครับ
แม่ก็จ้างก็จ้างเอาได้
เออมันจะไม่ได้เสียเงินเท่านะ คือเขาเอสเฮอร์เบิร์ดเลย มันจะ
ก็คันเฮาบ่จ้างเงินเขาก็บ่ได้เฮ็ดให้เฮา
แม่นอยู่ดอกแม่ซุมื้อนี้แม่น
ลูกหลานก็คือกัน
ย่างออก29 39นี่ก็เงินนะแม่
โอ้แม่
<laughs>
ท่านไปซื้อของนี่ก็ยังท่านบอกเงินให้เขาเขาก็บ่ซื้อให้ได้ลูกหลาน
เพราะมัน ครับ ไว้ได้เงินมากอ่ะ แม่ก็ไม่ต้องเอสเหลือแล้วก็อยู่แบบนี้แหละแต่ว่า
เออ
คิดไว้ว่าแม่ละนอนมองใดในช่วงที่เอสแบบนี้นะคือ
บ่ยากดอกมันดีเฮือนนอนกู
ครับ มันจังมีอัน
บ่ได้มีคนนี่ก็ได้เฮือนหลวงตาหลวงพ่อนี่แหละ
นั้น อันนี้คือหลวงตาอยู่นี่บอก
เออ
ครับ
เราไปป้าเอาซื้อลูกก็ไม่ได้อยู่จักคน เราก็ยามเจ็บป่วยก็ขึ้นมาหาหลานแบบนี้แหละนี่
ก็ ครับ
ยังบ่ได้ก็ยาพอได้เบิ่งพอได้เว้านำ <laughs> พอได้ถามได้ไถ่
<laughs> ครับสำหรับ2เคสนี้ก็ ผมสอบเกณฑ์แล้วก็เดี๋ยวจะทำเรื่องส่งเข้าจังหวัดครับ
อัน
ก็เป็นยังไงก็ติดตามต่ออีก
เจ้าก็อยู่ดงไฟนี่บอกว่า
ครับแม่นครับผมเป็น
เออ
แม่ผมเนี่ยเคยเป็นครูสอนอยู่บ้านโคกเลาะนี่ไหน
มันคู่หยัง
ครูเพ็ญ อาจารย์นลิสาชัยเพชร
แล้วตอนรุ่นใหม่ๆนี่สิเจ้าว่าแม่น
ตั้งแต่รุ่นอันนี้ สอนเขาไอเอ็ก สอนเขาว่าอู
โอ้ย สิแม่นหะละ
ผมนี่ผมรุ่นเดียวกันกับว่าอูน้องไอเอ็ก
เออไอโอฮะเออ
เซีโอฟามูนี่
สิแม่นหะละลูกชายแม่กับอันรุ่นไอเอ็กซ์ปีนึง
แสดงว่าเรารู้จักครูเพ็ญอยู่แล้วเพราะลูกศิษย์เราก็หลายอยู่ได้เพราะมัน
สิแม่นหะละรุ่นนะฮะเจ้าว่าแม่ก็เคยเห็นตะกี้ก็ไปโรงเรียนอยู่เนาะไปย่ำวันนั้นวันนี้ลูกโรงเรียนก็แม่ก็ไปจักว่า
ครับ ครับ
จักอยู่กับบ่จักมาหันลืมมันถึงละ
<laughs> หึงแล้วโอ้ยตั้งหลายปีแล้วผมมาอยู่มาเรียนอยู่บ้านโค้งนี่ตั้งแต่ผมอยู่ป.1 จนเดี๋ยวนี้ก็36แล้วผมก็ดี
เออ
จักปีย้อนหลัง30 ปีขึ้นหลังแม่
เออ เออ ก็มีแต่ครูดงไฟแหละเนาะมาสอนนี่ก็ได้ตะเก้าก็ได้
ครับแม่น เพราะแล้วเพิ่นบ่ออกจากบ้านโคกเลาะเพิ่นก็ไปอยู่บ้านดอนแคนจนเกษียณ เดี๋ยวนี้ก็
เออ
ปลูกผักปลูกหญ้าเลี้ยงปลาเฮ็ดนา ชีวิตข้าราชการหลังเกษียณ
เออ
งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะแม่เดี๋ยวผมฟ้าวเอ็ดเรื่อง
ไปโชคดีไอ้
ครับเดี๋ยวครบอันนี้ก็ถ่ายคลิปแม่
เอาซอยให้แม่จะเปลี่ยนแน่
ครับ ครับเดี๋ยวอัน
การแน่
พยายามละดันให้มันได้หลายที่สุดนะแม่
นั่นแหละ
ครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสภาพความเป็นอยู่ของผู้สูงอายุและผู้พิการในตำบล ทางเราส่วนราชการเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็
ก็บ่ได้มีผู้ใดมาซอยอย่างจ้า
ทุกปีครับทุกปีทุกปี 2 ปีละ
เพื่ออ้ายเอ้ย
4-5 ราย ก็ เดี๋ยว
ขนาด
ถ้าว่า
แพมพอกแพมเพิร์ดนี่ก็ได้ซื้อเองแห้งบ่มีเงิน
วันไหน ได้งบมา เดี๋ยวก็จะเข้ามาซ่อมก็จะเป็น EP ต่อไปครับ ก็ EP นี้ก็เดี๋ยวฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำงานต่อไปครับเพราะผมทำมานี่ก็หลายปีครับ ก็ตำบลนี้ก็ ชาวบ้านได้ครับไม่เหมือน ก็ไม่พูดอะครับ ก็คนไทยเป็นกำลังใจให้กันครับ ก็คลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไว้ก่อน พบกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม